ทุกคนครับ เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะ ผมลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ปั๊มนี้ครับ พอดีเอ่อมาอาบน้ำที่ปั๊มนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ ไปนั่งนวดบนเก้าอี้นวดอะนะ แล้วก็ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ครับ นี่ก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ วันนี้มีโหลดผ่านมาครับ ก็เลยว่า จะแวะเข้าไปถามดูว่าเขาจะเก็บกระเป๋าตังค์ไว้ให้เราหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเข้าไปถามกันครับ นี่ก็บรรยากาศในปั๊มครับ ที่จอดก็แปลกนิดนึงฮะมันทำเฉียงไปทางมุมบอร์ดทำให้ถอยค่อนข้างยากครับปกติจะต้องเฉียงไปทางฝั่งซ้าย นี่เฉียงขวา นี่ก็จะเดินเข้าไปอาบน้ำครับ แต่ว่าต้องไปเอาบัตรที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ ก็บัตรน้ำมันของบริษัทก็อยู่ในกระเป๋าตังค์นะฮะ แต่ว่าเติมได้ผมเติมที่ปั๊มนี้ได้เพราะว่าผมเอาบัตรน้ำมันพ่วงไว้ในแอปนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้บัตร เติมน้ำมันก็ใช้ทางแอปเอา ก็ใช้แอปมาตลอดครับ แต่ต้องเติมเฉพาะปั๊มนี้เพราะผมดาวน์โหลดบัตรไว้ในแอปของปั๊มนี้อย่างเดียว ก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งฮะ วนกลับมารอจังหวะโหลดผ่านมานะครับ ก็เลยว่ามาจอดนอนนี่ครับ แล้วก็จะเข้าไปอาบน้ำพรุ่งนี้ก็ออกเดินทางไปส่งโหลดต่อ ไปถามเอากระเป๋าตังค์ด้วย วางไว้ดีนะ ผมไปอาบอยู่ชั้นสองเนอะเพิ่งนึกขึ้นได้แบบเอ้ย ลืมไว้ที่ไหนสักที่นึงก็นึกรอบที่แล้วมาแวะตอนเที่ยงคืนนะ ก็เบอร์เบอร์แล้วด้วยขับมาทั้งวันอะไรเงี้ย กว่าจะรู้ตัวว่ากระเป๋าตังค์หายก็เป็นวันนะครับ นี่ก็ดึกแล้วครับ สามสี่ทุ่มแล้ว รถก็ยังวิ่งกันทั้งคืนครับผมถามเอาเป๋าตังค์
What's the name on it?
เอ่ออัศดาวุธเขาเจออยู่ครับกระเป๋า เขาถามว่าเราชื่ออะไร เขาจะดูบนใบขับขี่ เนี่ยนะครับ เราเข้ามาอาบน้ำก็จองทางแอปก็ได้นะ หรือว่าจะเอาบัตรมารูดเครื่องอย่างเงี้ย เพื่อเอา ticket อาบน้ำหรือว่าปริ้นใบเสร็จ เติมน้ำมัน
Is that you?
Yeah thank you
Yep.
อ๋อในสุดก็จะเป๋าตังค์นะทุกคน <laughs> บัตรทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เขาเก็บไว้ให้เป็นอาทิตย์แล้วนะ อันนี้มันรูดบัตรอาบน้ำ พอยต์ในบัตรเรามี ผมมีอยู่หมื่นหนึ่งก็เป็นเงินก็ประมาณร้อย ร้อยสิบเหรียญนะ ประมาณสี่พัน กดจองอาบน้ำ ก็จะให้รหัสเงี้ยครับ ยังโชคดีนะทุกคนได้คืน ถ้าไม่งั้นต้องไปนั่งขอใบใบขับขี่ใหม่ มีใบตรวจประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือไอสารเคมีผมก็อยู่ในนั้น เอ่อ บัตรเครดิต บัตรธนาคาร บัตรพอยต์อาบน้ำ บัตรตรวจสุขภาพ เยอะเลยครับ ถ้าหายไปนี่ซวยนี่ รอบที่แล้วนี่ มานั่งนวดครับ นวดแล้วก็วางไว้จำได้เลย นี่ห้องอาบน้ำหมายเลขที่เท่าไหร่ คิว เก้าสิบเอ็ด ก็มันก็จะ บอกนะว่าห้องอาบน้ำหมายเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็รหัสนี้ไปกดได้เลยนะครับ รหัสจะทำการเปลี่ยนอยู่ ทุกครั้งนะครับ หลังจากเราอาบเสร็จเขาจะมีคนทำไปทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนรหัส เราจะใช้อีกไม่ได้นะ ก็เหมือนฟรีครับ เพราะว่าเติมน้ำมันทุกวันวันหนึ่งก็ได้ทีมทีอาบได้สองเที่ยวฮะ พอยต์ เงินสดในกระเป๋าก็มีอยู่ไม่เท่าไหร่ทุกคน ไม่ไม่ค่อยได้พกเงินสดมากเท่าไหร่ มีอยู่ประมาณหกสิบกว่าเหรียญนะครับ หกสิบกว่าเหรียญก็ สองพัน กว่าบาทแค่นั้นเอง ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว อยู่เท่าไหร่ก็คายเท่านั้นเงิน อันนี้ก็เป็นชั้นสองของปั๊มนะทุกคน มีห้องอาบน้ำทั้งหมดเอ่อ สิบสามห้องนะครับ แล้วก็มี เครื่องอบผ้า เครื่องซักผ้านะครับ ไว้บริการ ก็มีเก้าอี้นวด แล้วก็ห้องนั่งรอนั่งดูหนังนะ ตอนนี้คิวก็มาแล้วทุกคน ห้องหมายเลขสิบ ห้องหมายเลขสิบอยู่นี่ เราก็รหัสนี้กดเลยนะครับ สี่หนึ่งสี่สามสาม ข้างในก็จะมีผ้าบริการครับ เหมือนเดิม เช่นเคย มีสบู่ น้ำอุ่น โอเคครับผม ขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับ พบกันใหม่ครับ